สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูสุนะคะ วันนี้คุณครูสุจะมาชวนเด็กๆทำงานศิลปะนะคะ เป็นศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายเลยค่ะ แค่ฝ่ามือของเราแล้วก็สีน้ำนะคะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ คุณครูสุก็พร้อมแล้วค่ะทำกันพร้อมกันเลยนะ อันดับแรกเลยค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วเรามือไปทาบลงบนนี้นะคะ แล้วก็ พอสีติดมือเราเยอะๆใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็มา กดลงในนี้เลย นี่ค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ อ่าเด็กๆคะ เด็กๆได้แบบนี้เหมือนของคุณครูสุหรือยังคะ ถ้าได้แล้วนะคะ เราไปตกแต่งตามจินตนาการให้สวยๆกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ ส่วนของคุณครูสุเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ สวยงามไหมเอ่ย เราได้เป็นรูปไก่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฝ่ามือของเราทำงานศิลปะสร้างสรรค์ได้ใช่ไหมคะ เห็นไหมลูก สวยงามเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไก่สวยงามเลย โอเคนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ